There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you.
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะไม่ได้ทำตั้งนานแล้วได้มา
เกือบลืมนะเมื่อกี้
พี่แป้งคะ อันนี้เห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไหม ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่ให้ทำท่านะเนี่ยมาถึงต้อง Daily Art Show อะไรอย่างงี้ <laughs> นิดนึงอ่ะว่าต่อนะหลังจากที่ว่าเรียนจบแล้วเห็นว่าอ่ะเห็นได้ข่าวว่า
ที่มศวบางแสนหรือมหาลัยบูรพา
go inter เซอร์นักเรียนนอกนะหนูนักเรียนนอก
แล้วหลังจากนั้นพี่แป้งไปเรียนที่ไหนต่อครับ
หลังจากผมจบมาพักหนึ่งเนี่ยผมไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มศวพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็สอนอยู่ประมาณสองปีก็เห็นว่าด้วย
ครับ
ด้วยความรู้เราไม่พอฮะก็เลยอยากจะเรียนต่อ
ค่ะ
ก็เลยไปเรียนที่ที่อเมริกาครับ
ครับ
ค่ะ
ผมไปเรียน ด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกที่
ค่ะ
ยู ซี แอล เอครับที่
อื
อืม
ม
แคลิฟอร์เนียครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็ไปก็ไปพำนักอยู่ที่ บ้านอาจารย์กมลทัศนาญชลี
ค่ะ
ซึ่งจัดทำเป็นสภาศิลปกรรมไทยสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่นั่นสี่ปีครับสี่ปีจนจบคือจริงๆมาเรียนจริงๆประมาณสองปีกว่าก็จบ
ค่ะ อืม
แต่ก็อยู่เรื่อยเฉยทำงานด้วยเที่ยวด้วยอะไรด้วยก็
ดึงดึงไป
ค่ะดึงไว้
<laughs> ใช้เวลาก็ประมาณสี่ปีก็ก็กลับมาเมืองไทยครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
ก็ดีครับคือได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับเพราะว่ามันมันสภาพแวดล้อมก็ไม่เหมือนเราภาษาก็ได้บ้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่ไปเรียนเนี่ยผมก็เรียนได้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ตั้งใจจะไปเรียนปริญญาโทด้านเกี่ยวกับภาพพิมพ์นี่แหละ
อือฮึ
แต่พอไปเห็น graphic design ซึ่งตอนนั้นถือว่าใหม่มากนะฮะเราก็เออน่าสนใจก็เลยตัดสินใจเรียนด้าน
ค่ะ ค่ะ
graphic design
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่ผมได้ได้พำนักอยู่ที่บ้านของอาจารย์กมลเนี่ยนะฮะสี่ปีเนี่ยคือเห็นการทำงานของอาจารย์
ค่ะ อือฮึ
ตลอดแล้วด้วยที่ผมมีพื้นฐานจากการทำงานภาพพิมพ์เนี่ย
ครับ
ก็ได้เป็นผู้ช่วยในการทำงานื
อ
ภาพพิมพ์ให้กับอาจารย์กมล
ม ค่ะ
อาจารย์กมลแกทำเทคนิคเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนที่เป็นภาพพิมพ์เนี่ยอาจารย์กมลก็จะออกแบบมาแล้วก็ทำต้นแบบมาผมก็จะเป็นลูกมือ
อือฮึ ค่ะ
เป็นผู้ช่วยคอยพิมพ์งานก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานกับอาจารย์กมลเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างมากซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมนำมาใช้กับชีวิตประจำวันในทุกวันนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
เพราะหลังจากนั้นล่ะคะหลังจากที่เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลังจากจบแล้วเนี่ยก็ก็กลับมาเมืองไทยแต่
ค่ะ
คือกลับมาเนี่ยก็คือตั้งเป้าแล้วว่าคงคงไม่ไปรับราชการอีกแล้วเพราะว่าดูแล้วว่าไม่ไม่เหมาะสมกับตัวเรานะครับด้วยระบบราชการเนี่ยดูแล้วไม่ไม่ไม่น่าเป็นนิสัยที่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เราชอบ ก็เลยมา ทำงานอิสระอยู่พักหนึ่งคือช่วงแรกๆกลับมาใหม่ๆผมก็
ค่ะ
สเปะสปะอยู่ในวงการ
ค่ะ
เอเจนซี่วงการโฆษณานะทำงานอยู่บริษัทฝรั่งบ้างบริษัทญี่ปุ่นบ้างอยู่บริษัทไทยบ้าง
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็มาเปิดเป็นบริษัทกราฟิกเล็กๆทำเองภายในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมไม่เคยทิ้งเลยคือการทำงานศิลปะ
อืม ค่ะ
ผมมีเวลาเล็กๆน้อยๆก็จะทำไม่ว่าจะเป็น
อืม
drawing เป็นภาพพิมพ์แกะไม้ชิ้นเล็กๆ
อือฮึ
อืม
หรือกระทั่งทำงานที่เป็นสีน้ำขนาดไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ถือว่าเป็นงานศิลปะเต็มๆเพราะคิดว่าเป็นงานสเก็ตซะมากกว่า
ค่ะ อื
คือเราคิดอะไรออกมาแล้วก็บันทึกเป็นสเก็ตเล็กๆไม่ใหญ่
ม อื
ครับ
มาก
ม
ก็จนจนสุดท้ายก็มีความรู้สึกว่ามันไม่พอละก็เลยก็เลยมาทำเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านมาสักระยะหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
นี่เธอจะรู้ไหมว่าพี่เขามีมากมายผลงานหลากหลายชุด อ
อืมอืมื
ม
ที่จริงผมเห็นผลงานพี่เข้ามาโอ้โหก็ตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วมั้ง
อืม
เออก็ได้ยินชื่อมาตลอด
ค่ะ
ทำงานมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
พี่เขาฉาวเหรอ หรือเขาเขาดัง
<laughs>
ก็พี่เขามีผลงานแสดงแล้วก็ผลิตผลงานศิลปะมาอย่างต่อเนื่อง
เออ เออแหมก็
มันเฉาเฉอว่าคุณเนี่ย
ก็ก็ ไม่แล้วทำไมไม่จะบอกว่านะอย่างหนึ่งก็คือเขาทำงานดีไม่ดีเขาก็ได้รับรางวัลนะ พี่เขาฉันเอามาตอนไหนเนี่ย
อืม
<laughs> อ่ะนะคะอ่ะนี่คุณผู้ชมนะ
เสกได้
เดี๋ยวจะให้ดู
อันนี้คือรางวัลอะไรเหรอครับพี่แป้ง
อันนี้เป็นงานเบเนเล่ที่เกาหลีนะฮะที่ที่จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เชิญศิลปินจากทั่วโลกประมาณสามร้อยห้าสิบคน
ค่ะ ค่ะ
นะไปแสดงงานร่วมกันแล้วก็มีการประเมินมีการ
ครับ
ค่ะ
วัดผลอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็คัดศิลปินจากทั้งหมดสามร้อยห้าสิบคนเนี่ยให้ได้เหรียญทองอยู่ประมาณสามสิบคน
อืม
ครับ
อืม
ก็มีมีคนไทยแค่สองคนที่ได้มีผมคนหนึ่งกับรองศาสตราจารย์ดรจิรวัฒน์พิรสัน
อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่สอนอยู่ที่มหาลัยนเรศวร
อืม ครับ
ค่ะ
สองคนที่ได้
นอกจากนั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินเอเชียเออ
อืมอืมอืม
ชื่อนี้ท่านได้แต่ไหนมา
<laughs> คือคืออันนี้เป็นการจัดอันดับของของพวกสมาคมศิลปินที่จีนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อต้นปีผมไปไปบรรยายที่มหาลัยปักกิ่ง
ค่ะ
กับแสดงงานที่เมืองอันฮุยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เพิ่งไปรู้ที่นั่นว่าเขาเขาเขาได้ชื่อผมจากที่เกาหลีนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปสร้างเป็นทำเนียบทำเนียบของศิลปินในเอเชียขึ้นมาก็คือมี
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินจีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินในเอเชียที่ที่เขาเอาจัดเข้าไปทำเนียบนี่ก็จะมีมองโกเลียคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นสองคน
ค่ะ
มีมาเลเซียสองคนพม่าคนหนึ่งแล้วก็มีคนไทยสองคนครับ
ค่ะ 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 และผลงานที่สร้างชื่อจริงๆของแป้งนี่คืออะไรคะ
คือจริงๆผมทำงานนะแบ่งออกเป็นสาม สามยุคสามช่วงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆเลยเนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับหน้ากาก
ค่ะ
เป็นเรื่องของการสะท้อน
อืม
สะท้อนทางการเมืองมากกว่าก็คือความที่มนุษย์ที่มันใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าทำออกมาเป็นลักษณะของของนามธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนชุดที่สองเนี่ยเป็นชุดผมใช้ชื่อว่า Dreamscape
ค่ะ
อืม
Dreamscape จากการที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปหลายๆที่
ครับ
ค่ะ
ได้เห็นภูมิประเทศที่มันสวยงามหลากหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาความคิดตรงนี้มามาทำเป็นแทนที่จะเป็น
ค่ะ
Seascape หรือหรือ Landscape
อืม
Landscape
อย่างเงี้ยก็ให้มันตั้งชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Dreamscape ซะก็เป็นทิวทัศน์ในฝันในใจของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนชุดล่าสุดที่ทำอยู่ซึ่งเพิ่งไปแสดงที่อเมริกามาเมื่อต้นปีก็คือเป็นชุด
ค่ะ
Oriental Mind
อืม
ซึ่งผมทำจากกระดาษทำมือนะฮะกระดาษทำเองก็เป็นลักษณะงานสื่อผสมซึ่งนำเอาวัสดุต่างๆที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปในในละแวกเอเชียหรือบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
อืม
พวกอาจจะเป็นพวกหวีไม้
ครับ
อืม
ที่ทำสิ่งที่ทำจากเขาสัตว์จากไม้จากดินจาก เป็นวัสดุพื้นบ้านของแต่ละประเภท
ครับ
อืม
ประเทศที่ใช้เนี่ยเอามามามาผสมกันเพื่อ แสดงให้เห็นถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมของเอเชียที่มีความผูกผูกพัน
ค่ะ
อืม
เชื่อมโยงกันครับ
ค่ะ อืม
อืม
ก็จะแบ่งเป็นสามชุดหลักๆครับ
ค่ะ
อืม
เห็นมาไม่ธรรมดา นอกจากนั้น เป็นเจ้าพ่อกิจกรรม เจ้าพ่อเวิร์กช็อป เออเออ
เจอ เจอพี่แป้งได้ตามงานเวิร์กช็อปใหญ่ๆเจอประจำ
เออ เออเอออย่างเงี้ยในเรื่องของงานนี้เนี่ยมันอยู่ดีๆเข้ามากระโดดจะทำตรงนี้ได้ยังไงคะพี่แป้ง
คือเริ่มต้นจากผมผมช่วยอาจารย์กมลนะครับคืออาจารย์กมลทัศนัญชลีเนี่ยเป็น เป็นศิลปินที่ที่ช่วยเหลือในวงการศิลปะมาก
ใช
ครับ
และโดย่ เฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยท่านอยากจะส่งเสริมเรื่องนี้มากแล้วก็ทาง องค์กรต่างๆไม่ว่าเป็นมหาลัยต่างๆหรือว่าหน่วยงานราชการเนี่ยเวลาจะจัดอีเวนต์หรือจัดการแลกเปลี่ยนศิลปะหรือว่าจัดเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยก็จะต้องปรึกษาอาจารย์กมล
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์กมลเนี่ยเป็นคนที่สามารถรวบรวมศิลปินได้ได้เยอะที่สุด
ครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาอาจารย์กมลจะทำเนี่ยก็จะให้ผมเนี่ยเข้าไปช่วย
อืม
ในการที่จะ
อืม
อืม
จัดการตามศิลปิน
อืมอืม
หรือว่าทำ ทำ สูจิบัตรหรือว่าการที่จะเอาศิลปินแต่ละประเภทเข้ามารวมกัน
ค่ะ
เพราะอาจารย์กมลเนี่ยจะเป็นคนคิดผมก็จะจะช่วย
ครับ
อ่าเป็นมือทำ
ช่วยทำเป็นมือทำให้
ค่ะ
อืม
ก็ทำกันมานานนะครับเป็นเป็นสิบปีตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เล็กๆจนจนใหญ่อย่างที่พ่อช่างจัดเนี่ยรวบรวมทีประมาณสองร้อยกว่าศิลปินอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
ก็คือพอทำมานานก็จะรู้รู้มือกันว่าท่านอาจารย์มนคิดอะไรยังไงต้องการยังไง
ครับ อืม
อืม
เราก็จะรับลูกได้
อืม
อืม
ก็ก็นี่เป็นเป็นต้นเหตุที่ที่ทำมาจนทุกวันนี้
เป็นไงอะยากไหมอะ
จะว่ายากก็ไม่ยากนะครับมันเป็นเรื่องยุ่งมากกว่าเพราะว่า
อืม
<laughs> พอคนหมู่มากฮะคนเยอะ
ใช่
ข้อมูลเยอะอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ก็จะจะยุ่งหน่อยนึงเท่านั้นเอง
อืมแล้วแถมเราก็จะรู้ว่าก็ศิลปินอะเนาะเขาก็จะแบบว่าไม่ใช่แบบเป็นนัก
อืม
record ไม่ค่อยแบบเก็บอะไรเท่าไหร่หรอกนี่แผนกตามอะ
อืม อืม
ครับ
อ่าใช่แผนก
ใช่ไหม
ครับ
เนี้ยหนักสุดละ
อื
<laughs> ในกิจกรรมของศิลปะเนี่ย
ครับ
อืมแล้วนอกจากนั้นนะแค่นั้นยังไม่พอนะไม่ตามแค่ศิลปินไทยนะคุณผู้ชมคะตามศิลปินต่างประเทศอีก
แผนกนี้หนักสุด อืม
อย่างในที่เพิ่งไปมาเนี่ยค่ะงานที่กระบี่ใช่ไหมคะก็มีศิลปินต่างชาติเยอะมาก
ครับ
มาจากอเมริกามาจากจีนมาเออมาจากญี่ปุ่นเออมาจากเกาหลี
อืม
ครับ
อืม
หลายที่มาก
ครับ
อืม
อืม
อันนี้เพราะว่าผม ผมไปไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับด้าน Art Workshop เนี่ยในละแวกเอเชียน่ะ
ครับ
อืม
ค่อนข้างบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จีน ที่เวียดนามมาเลเซียพม่าอินโดนีเซียอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีมีเพื่อนๆที่เป็นศิลปินในในเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
อืม
นี่ทำทำให้เรารู้ว่างานของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แล้วเวลาเราจัดกิจกรรมในเมืองไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะสกรีนศิลปินพวกนี้ได้ว่า
อืม
ว่าเราจะเชิญคนไหนที่เหมาะสมที่จะมางานของ
อื ม
ครับ
เราบ้าง
ครับ
เพราะว่าการการทำ Art Workshop เนี่ย ผลผลตอบแทนที่จะได้คือตัว organizer หรือผู้จัดเนี่ยก็จะได้ผลงานที่ทำ workshop ไว้
อืม
อืม
งั้นถ้าเกิดเราเลือกศิลปินที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีผลงานที่มีคุณภาพเนี่ย
ครับ
ตัว organizer ก็จะได้สะสมผลงานที่มีคุณภาพไปด้วยในตัวครับ
อืม เป็นยังไงแต่พูดอย่างนี้ก็อยากจะเห็นฝีมือพี่แป้งบ้างแล้วใช่ป่ะ
อยากเห็นอยากเห็นพี่แป้งสาธิต
อืมแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเนี่ยเลยเราจะให้นะคะพี่แป้งนะคะสาธิต
อืม
การทำงานแล้วเราก็จะคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นด้วยนะคะแต่นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ เออ